ถ้าเรามาในธีมสีชมพูใช่ไหมเราก็ต้องสร้างบ้านสีชมพู ใช่แล้วทุกคนปอจะเฮ้ย ว้ายว้ายเราเนี่ยมาสร้างบ้านนะคะเพื่อหนีพนักงานอีเกียค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกม Roblox เช่นเคยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด นะคะ ก็มีน้องๆ แล้วก็มีเพื่อนๆนะคะ ขอกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าให้ปอเนี่ยมาลองสร้างบ้านในนี้ดูนะคะ เพราะว่าปอก็มี skill สร้างบ้านเนี่ยมาจากเกม The Sims สี่ Minecraft นะคะ ก็ได้เลยค่ะ ก็แอบมึนๆ แล้วก็แอบงงนิดนึงนะคะ แต่คิดว่าปอเนี่ยทำได้แน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ปอจะมาสร้างบ้านหลังแรกในอีเกียนะคะ ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ ก็รู้สึกว่าน่าจะรอดนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องมาคอยหนีเจ้าตัวพนักงานด้วยใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ ปอก็เอิ่มเล่นแบบซื้อเซิร์ฟมานะคะ เพราะว่ามันจะมีความอิสระมากกว่านะคะ เราสามารถสร้างอะไรก็ได้ในนี้นะคะก็เลยซื้อมานะคะ เออ ก็คือปอเนี่ยเปิดเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองนะคะ ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ปอก็จะพาน้องชายปอนะคะ มาเล่นด้วยค่ะ ก็ถ้าใครที่อยากให้น้องชายปอเนี่ยมาเล่นด้วยก็ต้องคอมเมนต์กันได้เยอะนะคะ โอเคค่ะทุกคน ไปฮะ ลุคในวันนี้นะคะ ก็อาจจะแบบว่าดูเซอร์ๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าปอก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไม่ได้สระผมนะคะ ก็มีความผมงอๆนิดนึงนะคะ แต่ก็น่ารักอยู่ใช่ปะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยคือแบบเฟอร์นิเจอร์โคตรเยอะเลยค่ะ โคตรชอบบอกเลยนะคะ ฉันเจอพนักงานอีเกียแล้วหนึ่งคนนะคะ อ๋อ แต่เขาเนี่ยไม่น่าจะมาทำอะไรเรานะคะทุกคน เฮ้ย เขาเดินไปแล้วค่ะทุกคน โอเค โอเค ถือว่าเราเนี่ยรอดตัวไปนะคะ เออ ไปฮะ อันดับแรกเลยนะคะ คือเราต้องไปหาพื้นที่ในการสร้างบ้านหลังแรกของปอก่อนนะคะ เฮ้ย ตรงนี้มันก็ดูโล่งๆนะคะ เอาตรงไหนดีนะ อ๋อ ปอรู้แล้ว แต่ปอขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ คือการเอาโต๊ะออกนะคะ ปึ๊บ แล้วก็วางไปเลยฮะ บอกเลยว่าปอเนี่ยมาหลาย อี พี แน่นอนนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยชอบสร้างบ้านอยู่แล้วด้วยนะคะทุกคน เออ ตั้งแต่ใน The Sims สี่ แล้วก็ใน Minecraft เนาะ อ่ะ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเอ่ย อันดับต่อไปคือเราเนี่ยจะต้องสร้างโครงบ้านก่อนนะครับทุกคนอันนี้คือกำแพงใช่ไหม แล้วก็นี่คือ wallpaper นะคะ เราจะใช้เอ่ออันนี้แล้วกันนะคะ ทุกคนดีปะเอ้ย หรือว่าอันนี้ดีวะ เออ เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ ก็คือเราจะมาเปลี่ยนสีเขากันนะครับทุกคน เปลี่ยนสียังไงวะ เปลี่ยนสีตรงนี้ โอ้ คือทุกคนค่ะ ปอรู้แล้วค่ะ ถ้าเรามาในธีมสีชมพูใช่ไหม เราก็ต้องสร้างบ้านสีชมพู ใช่แล้วทุกคนปอจะเฮ้ย ว้ายว้าย
Excuse me, the store is now closed.
เฮ้ยทุกคน
Please exit the building.
ปอกำลังสร้างบ้านเลย
Excuse me, the store is...
แล้วคือตอนนี้ปอกำลังโดนไล่ล่าอยู่ทุกคน คือพนักงานจะมาฆ่าปอ โอ้ไม่ โอ้ no โอ้ no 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 ไม่
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
ทุก คนทำไงดีอ่ะ
Excuse me, the store is now closed.
นี่แน่
Please exit the building.
คือว่าปอเนี่ยใช้โหมดในการปรับเวลานะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยไม่ต้องไล่ล่าเรานะคะ เพราะว่าปอเนี่ยจะมาสร้างบ้านค่ะ ไม่ได้มาหนีแกนะเพื่อนยาก เราต้องมาสร้างบ้านแบบเร่งรีบนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รีบเนี่ยเราก็จะโดนฆ่าแบบเมื่อกี้นี้เลยนะคะ เพื่อนๆ มันมีความไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เลยก็คือเราจะต้องค่อยๆวางนะคะ เพื่อให้มันมีความแบบรอยต่อสวยๆนะคะ นี่นี่แบบนี้ อุ๊ย ไม่สวยเลย แต่ก็ได้อยู่เลยทุกคนเนาะ มาฮะ นี่คือบ้านของฉัน บ้านหลังแรกของฉัน เอางี้ดีกว่า เราเนี่ยมาสร้างบ้านนะคะ เพื่อหนีพนักงานอีเกียค่ะทุกคน เพราะว่านางน่ากลัวมากเลยอะ แล้วคือนางก็วิ่งเร็วด้วยนะคะ คือปอกลัวว่ะ อันนี้คือมีความไม่เนียนเนาะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ขอหมุนก่อนเด้อ นี่ก็คือต้องเล็งดีๆนะคะ เพื่อความกลมกลืน อุ้ยทุกคนค่ะ เราได้เอิ่มกำแพงมาแล้วนะคะ แอบตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ต้องแบบมือนิ่งๆอ่ะ โอ้โห รอยต่อไม่สวยเลย อ่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ทำการ drop เพิ่มนะคะ ต้องการใช้แบบว่าหลายๆอันเลยค่ะทุกคนมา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  ก็คือปอเนี่ยจะมาลองสร้างบ้านชั้นเดียวนะคะทุกคน โอเค อันนี้คือเป็นบ้านชั้นเดียวของปอนะคะ คือคิดว่าสองชั้นเนี่ยรอก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยปอขอเป็นบ้านหนึ่งชั้นก่อนแล้วกันนะ เออ ถ้าสองชั้นเนี่ยคือปอคิดว่าปอน่าจะยังทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ ต้องขอไปทำก่อนนะ โอเคค่ะ คือเราก็ได้โครงบ้านมาแล้วนะคะ อันดับต่อไปคือการสร้างเพดานนะคะ ไปฮะ ก็คือเอามา สักสองอันก่อนละกันนะ ปึ๊บ นี่ดูดิ สีสวยมากค่ะ โอเค ก็คือต้องแบบกะกะเอานะคะทุกคน เป็นไง คือเป็นบ้านที่แบบว่าค่อนข้างชั้นเดียวจริงๆนะ <laughs> เป็นบ้านแบบเริ่มต้นเลยอะ จริง เฮ้ย แต่มันก็ได้อยู่นะแก ทำเป็นเล่นไปเด้อ ดูดู แล้วก็วางไปเลยนะคะ แบบนี้ ปึ๊บ ให้มันตรงๆกันนะครับทุกคน นี่ แล้วก็ แบบนี้ ปึ๊บ ไปฮะ ไปฮะ ทุกคน สร้างต่อนะครับ นี่ทุกคน เป็นไง และนี่นะคะ คือเป็นโครงบ้านของเรานะคะ ก็อาจจะดูงอกง่อยนิดนึงนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็อันต่อไปคือเป็นเตียงนอนนะคะ เพื่อนๆขา ใช่ เราต้องการเตียงนอนนะคะ อุ๊ย ทุกคนค่ะ เอาสีอะไรดีอะ อุ๊ย ตอนนี้คือปอหิวข้าวอยู่แล้ว คือหิวข้าวบ่อยมากค่ะ ฮัลโหล นี่ นี่ โอ้ ทุกคนคือแบบเตียงโคตรใหญ่ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ เตียงนอนเนาะ ปึ๊บ โว้ เตียงนอนของเรา แล้วก็เราต้องใช้โต๊ะหัวเตียงค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือแบบอะไรเอ่ย คือท้องร้องค่ะทุกคน ท้องร้องทำไม อย่าเพิ่งร้องสิคะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือไฟเนาะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะ อ๋อ นี่ไงปอเจอโต๊ะหัวเตียงแล้วทุกคน ไหนดูซิ โอ้ นี่นะคะ วางไปเลย ปึ๊บ อืม มีลิ้นชักด้วยทุกคนค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเอาไว้ตรงแถวแถวโซนนี่ดีกว่า แบบโซนแต่งตัวอะไรอย่างงี้เนาะทุกคน ดีป้าดีป้า นี่เลย แล้วก็กระถางต้นไม้หนึ่งอัน อันนี้ด้วยนะคะ คือปอเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเสพติดการใช้ต้นไม้ในการตกแต่งบ้านมากๆเลยทุกคน บอกเลยว่าโคตรจะติดเลยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็เราจะต้องใช้อันนี้ด้วยค่ะ อันนี้เลยหนึ่งอันนะคะ โอเค โอ้โห เดี๋ยว <laughs> เฟอร์นิเจอร์เต็มเลยนะคะ ปึ๊บ อันนี้คือจะเป็นโต๊ะวางทีวีนะคะ อาจจะแบบว่ายาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องดูทีวีจอแบนๆนะคะ นี่เลย ปึ๊บ อือหือ ทีวีคือใหญ่จนทะลุบ้าน <laughs> ทุกคน ตอนนี้คือปอเนี่ยมีปัญหากับทีวีค่ะ เพราะว่าทีวีปอเนี่ยมันใหญ่เกินไปนะคะ งั้นปอต้องทำการลบก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็มากระถางต้นไม้นะคะปึ๊บตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ อื้อหือ สวยมาก ฉันพูดเลยว่าสวยปังมากๆเลยนะคะ ดูดิ มีความแบบมินิมอลนะคะ มินิมอล มินิมอลนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นโต๊ะหัวเตียงนะ แล้วก็ต่อไปคือโซนห้องครัวนะคะ ใช่ค่ะ เราจะมาแต่งห้องครัวกันนะจ๊ะ หนูๆ น้องๆ นะคะ อันนี้คืออะไรนี่ อ๋อ อันนี้คือเคาน์เตอร์นะจ๊ะ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ นี่เลย นี่เลย วางแหมะ นี่ วางแหมะ ขอหมุนก่อนนะคะ เพื่อทำการตกแต่งนิดนึงนะจ๊ะ นี่ โอ้ทุกคนเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ ปึ๊บ อ๋อ อันนี้คือที่ปิ้งขนมปังนะคะเพื่อนๆ ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ไปหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ อื้อหือ คือตอนนี้นะคะทุกคนของใช้คือเต็มเลยค่ะ อันนี้คือโต๊ะทานข้าวของเรานะคะทุกคน แล้วก็จะวางไว้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วก็นี่คือเป็นขวดโค้กของเรานะคะ ก็วางตกแต่งไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็คือไม่มีจานให้วางแล้วค่ะ วางกับพื้นแล้วกัน นี่ พอดีว่าฉันเนี่ยเป็นคนป่านะคะ ก็เลยไม่ค่อยนิยมใช้ช้อนค่ะ ใช้มืออย่างเดียวนะคะ ปึ๊บ อื้อหือ ถือว่าได้อยู่นะเนี่ย แล้วก็อันดับต่อไปคือโซฟานะคะ โซฟา โซฟา เอาเป็น เอาโซฟาแบบว่ายาวๆนิดนึงนะคะ โซฟาอยู่ไหน ตอนนี้ฉันต้องการโซฟา ทำไมในนี้ถึง อ้อ พอเจอแล้ว โอ้ มันใหญ่และยาวมากเลยค่ะทุกคน ดูดิ มันใหญ่มากเลย จริง มันใหญ่เกินไปหรือเปล่า โอ้ แต่ว่าก็ได้อยู่นะ ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายเลยนะคะ แล้วก็เหมือนปอจะเห็นทีวีนะคะ อันนี้ป่ะ โอ้โห อันนี้มันใหญ่ เอ้ย นี่ไง เออ นี่แหละ ต้องแบบนี้เลยค่ะ ที่ปอถามหานะคะ คือเราเนี่ยจะดูทีวีแบบว่าจอเล็กๆก็พอนะคะ เออ ไม่ต้องแบบว่าหรูหราหมาเห่ามากหรอกนะคะ คิดว่าประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ แล้วก็นี่คือเป็นโคมไฟนะคะทุกคน อันนี้คือสว่างมากๆเลยค่ะ ปึ๊บ อุ้ย นี่ โอ้โห สวยมาก เป็นไงทุกคน อบอุ่นปะ บอกเลยว่าอบอุ่นเหลือเกินนะคะ อบอุ่นเหลือเกิน นี่นี่นี่โอเค โอ้โห ทุกคน ดูดิ มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วว่ะ โอ้ my god สุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ย อื้อหือ น่ากินมาก นี่เลยค่ะ วางไปเลยค่ะ โอ้โห หน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะ อุ๊ย อันนี้คือเป็นอะไรวะ ไอติม หือ เห็นแล้วหิวไอติมเลย อ่ะ วางค่ะ วาง วางเพื่อทำการตกแต่งนะคะ อันนี้คือโคมไฟนะคะ ก็เอาไว้ตรงนี้เลยจ้า ปึ๊บ ว้าว ให้มันสว่างขึ้นนะคะ อุ๊ย ทุกคนมีไฟด้วยเหรอ เพิ่งเห็นนะเนี่ย เท่ปะ เท่ปะ เอาไว้ตรงนี้ได้ไหม อุ๊ย น่ารักมาก เอามาเลยค่ะ หลายๆอันนะคะ นี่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  ปึ๊บ เอาไว้ตรงหัวนอนหนึ่งเส้นนะคะ เออ หนึ่งเส้นนะคะ ปึ๊บ อ้าว ร่วงค่ะ ร่วง มันร่วง ขึ้นมา แบบนี้ โอ๊ะ ปึ๊บ นี่ อุ๊ย สวยค่ะ สวยมากค่ะ บอกเลย ปึ๊บ เราจะมา อุ๊ย นี่คืออะไร อุ๊ย ตุ๊กตาหมี ทุกคน เราเจอตุ๊กตาหมีสีน้ำตาล น่ารักมากๆเลย ปึ๊บ วู้ฮู้ น่ารักไหม นี่ ปึ๊บ วางบนเตียงเลยค่ะ ดีป่ะ นี่ โคตรจะน่ารัก จะบอกเลยว่าโคตรน่ารักนะคะ แล้วก็เหมือนจะมี เอิ่ม โต๊ะคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ใช้นะจ๊ะ เพราะว่าเราต้องการบ้านที่แบบพออยู่พอกินอะไรอย่างงี้นะคะ <chuckles> หรือเปล่า ไหนดูซิว่าข้างนอกเนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้างหรือเปล่าเนาะ เออ จะได้เดินมาขโมยได้นะคะ โอ้ยนี่เลย ขโมยเลยค่ะ กรอบรูปค่ะทุกคน <chuckles> ขโมยกรอบรูปนะคะ เออ ไหน ขอขโมยของหน่อยสิ โห นี่ไงปอได้ของตกแต่งแล้วจ้า นี่เลย นี่เลย ขโมยของในอีเกียนะคะ ล่าสุดแหละ เออ เอามาตกแต่งเนาะ ปึ๊บ โอ้โห เก๋กูดค่ะ เก๋กูดเลย ปอลืมห้องน้ำค่ะ บ้านปอเนี่ยขาดห้องน้ำนะคะ โอ้ยให้ตายเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยว บ้านฉันอยู่ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ได้อาบน้ำมาทุกคนตายนะคะ ปึ๊บ อืม เราได้ห้องน้ำมาแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างเปิดเผยนิดนึงนะคะ ก็คือไม่มีกำแพงกั้นหรือว่าอะไรเลยนะคะ ไหนดูซิว่ามีของใช้อะไรอีกบ้างนะคะ อ๋อ ใช่ค่ะ ห้องน้ำก็ต้องมีกระจกดิเห็นป่ะนี่ ขอมาขโมยกระจกต่อนะคะ กระจกของฉัน กระจกของฉัน ไปหา ไปหา ทุกคนบ้านปอเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะ หรือเปล่าวะ <laughs> ต้องสวยแหละจริงๆทุกคนแหมชมปอสักนิดนึงก็ได้นะคะเอาจริงๆนี่ เราได้กำแพงกั้นห้องอาบน้ำแล้วนะคะบอกเลยว่ามีความแบบอืม เซ็กซี่แล้วก็แบบมีความแบบวาดวิวนะคะเห็นไหมอุ้ยดูสิอาบน้ำไปแล้วก็มองตุ๊กตาน้องหมีไปด้วยนะคะทุกคนน่ารักปะ น่ารักที่สุดเลยนะคะมาไหนดูซิ ก็คือ เอาไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็ก็คือต้องเว้นทางเดินเข้าห้องน้ำด้วยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ปึ๊บ นี่ก็ถือว่าได้อยู่นะคะทุกคนคือห้องน้ำเล็กมากแม่ถึงแม้ว่าหน้าบ้านเนี่ยอาจจะดูไม่สวยแต่ว่าในบ้านเนี่ยคือครบครันนะคะก็คือดูดิสวยมากสำหรับปอคือมันสวยทุกคนจริงๆอันนี้คือเป็นรูปภาพใช่ไหมคือตอนนี้นะคะปอก็กำลังหาของตกแต่งบ้านอยู่นะคะโหคืออันนี้คือใหญ่มาก วิสวยว่ะได้อยู่ได้อยู่สวยสวยสวยทุกคนค่ะปอคิดว่าเราเนี่ยตกแต่งบ้านมาคิดว่าน่าจะพอแล้วนะคะก็เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะมาทัวร์ในบ้านของปอกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะพอเราเดินเข้ามาแล้วใช่ไหมคะก็จะพบกับโซนนั่งดูทีวีนะคะก็คือว่าเอาไว้นั่งแบบว่านั่งชิลๆนั่งผ่อนคลายเนาะและก็อันนี้นะคะเป็นโซนห้องครัวนะคะโซนนั่งกินข้าวเนาะนี่เลยค่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะอุ้ยดูดิน่ากินปะมีแฮมเบอร์เกอร์นะคะแล้วก็มีตู้เย็นนะคะมีเตาแก๊สนะคะถัดมาคือโซนห้องนอนนะคะก็ประมาณนี้เลยค่ะมีรูปภาพนะคะมีเตียงนอนสีชมพูแล้วก็มีน้องหมีสีน้ำตาลนะคะที่นั่งอยู่บนเตียงนะคะแล้วก็อันนี้คือกระจกนะจ๊ะแล้วก็น้องเพนกวินของเราค่ะ เออพอเรานอนใช่ไหมคะก็จะมาปุ๊บพบกับห้องน้ำที่เป็นกระจกค่ะเออเป็นคนที่ค่อนข้างชอบเปิดเผยใช่ไหมก็เลยกั้นห้องแบบเป็นกระจกนะคะเออดูดิแล้วก็นี่คือห้องน้ำของเรานะคะก็คือไม่มีโถส้วมนะคะทุกคน <laughs> เฮ้ยก็ถือว่าได้อยู่นะคะเอาละค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็น้องๆก็ชอบกันนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ปอมาสร้างอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกปอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย